ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟัง ที่น่ารัก นับถือยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่อง หวยเด่น116อีกแล้ว ซึ่งเป็นแนวทาง1 ธันวาคม โปรดใช้ วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังด้วย เราไปชมกันเลยใบนี้ครับเฮีย จัดให้ เฮียจัดให้ ก็แบ่งปันแนวทาง849 849 829 859 819 827 837 847 826 817นะ เฮียจัดให้เด่น3ตัวบน เด่น3ตัวบนนะท่านผู้ชม ขอบคุณจริงๆข้อมูลแนวทางที่ แบ่งปัน ต่อไปครับใบนี้เด่นบน แบ่งปัน864 64 23 46และก็32 32ส่วนชุดล่าง2 3 6 4 3 2 4 6นะ ต่อไปครับผมใบนี้ ดับล่าง เบ่งปันดับ9เบ่งปันดับ9ตัวเดียว ดับตัวเดียว9ดับ9ตัวเดียวนะ ดับ9ตัวเดียว ดับ1ตัวก็เหลือ9ตัว ดับ1ตัวก็เหลือ9ตัวให้ พิจารณา ต่อไป ครับผมใบนี้2ตัวล่าง ก็แบ่งปันยุทธนะท่านยุทธ2 3 2 4 2 2 3 3 2 6 2 3 2 4 2 2 3 3 2 6นะท่านผู้ชม ก็แบ่งปัน5คู่ แบ่งปัน5คู่ ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชมคนบ้านสวาย682 782 683 783 684 784 685 785 786 986 879 781 790 793 82 81 82 83 85 90 91 92 93 95 คนบ้านสวาย คนบ้านสวาย เจ้าของแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้แนวทางเด่นบน1 3 4 1 3แล้วก็4 3ตัวนะแบ่งปัน3ตัว ต่อไปครับผมดับบนตัวเดียวแบ่งปันดับ9ดับ9ตัวเดียวนะ ดับตัวเดียว9ดับ9ตัวเดียว ต่อไปครับผมใบนี้สูตร3ตัว และก็2ตัว9845เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับ120 129 2029 120 129 2029ไปต่อ ครับผมใบนี้ ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทาง10หน่วย10หน่วย35 3553นะ355355 355355ก็แบ่งปัน3คู่ แบ่งปัน3คู่นะ ต่อไปครับผมมิสเตอร์บอล แบ่งปัน605 705 805 607 707 807วิ่ง0ตัวเดียว02 05 06 07 92 19 96 97นะมิสเตอร์บอล มิสเตอร์บอลนะ ไปต่อครับผมใบนี้เอ้ยอุดมธัญญาหาร ก็แบ่งปันคู่เดียว20นะวิ่ง0แบ่งปันคู่เดียว20 20นะ ต่อไปครับใบนี้คู่ดับบน25 29 59 25 29 59 25 29 59 3ชุดนะ แบ่งปัน3ชุด ต่อไปครับผมใบนี้แต้ม2ตัวล่าง แต้ม2ตัวล่าง1 2 3 6 7 0 1 2 3 6 7 0นะ1 2 3 6 7 0ยุดเจ้าของแนวทางแบ่งปันต่อไปครับใบนี้ชุด3ตัวท่านยุด แบ่งปัน0 2 3 2 2 3 6 2 3 7 2 3 7 2 4 3 7 7 2 7 2 7 2 7 2 3 2 4 2 7 3 7 7 4 2 2ท่านผู้ชม ก็ขอบคุณอย่างมากเลย ใบนี้ครับเด่นบน เบ่งปัน2 4นะ2 4 ชูน2 2 4 ชูน2เบ่งปัน2เบ่งปัน4ชูน2นะ ต่อไปครับผมใบนี้แต้ม110หน่อยนะแต้ม110หน่อย แบ่งปันแต้ม6เต็ม7เต็ม1เต็ม2เต็ม3เต็ม5เบ่งปันเต็ม6 7 1 2 3 5 6ตัว6แต้ม ไปต่อครับผมใบนี้เจสีเบ่งปันแนวทางแต้มมารวม2ตัวบน7 8 9 7 8 9นะ7 8 9อดีตที่แล้วก็7 8 9แนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปัน7 8 9ต่อไปครับผมใบนี้ทรัพย์ทวีคูณเบ่งปัน3สูตร3เที่ยว4 3 8 7นะ4 3 7 4 8 7นะ4 3 8 3 8 7นะ4ชุดนะ แบ่งปัน4ชุด4ชุด ต่อไปครับผมใบนี้ หลัก10บน เจสี หลัก10บนชูน หลัก10บนชูน ก็แบ่งปัน36นะ36แนวทางที่แล้ว4 6 7แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน36นะ36 ชูน2ตัว ต่อไปครับผมใบนี้ ก็แบ่งปันแนวทาง เด่นบนตรอง6 1 2 6 1 3 6 1 4 6 1 5 6 1 7 1 2 1 3 1 4 1 5 1 7นะ คู่2ตัว2 1 2 6 2 7 2 8 2 9ต่อไปครับผมใบนี้วิ่ง2รอง6คู่5 2 7 2 4 2 9 2 7 6 2 6 5 6 9 6นะ เฮียจักให้2266ท่านผู้ชม ไปต่อครับผมใบนี้ก็เป็นแนวทาง เด่นบนเด่นบนวิ่ง9รอง7 4 9 2 9 5 9 1 9 2 7 3 7 4 7 6 7 1 7นะ เฮียจัดให้ต่อไปครับผมใบนี้มิด2 6 7 3 3 8 2 6 7และก็3 3 8ไปต่อกระผมใบนี้ครับแนวทาง ครบ2ตัวล่าง1 2 1 4 1 6 1 7 1 9 2 4 2 6 2 7 2 9 4 6 4 7 4 9 6 7 6 9 7 9แนวทาง2ตัวล่าง อดีตที่ผ่านมาก็ผ่านนะ ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชม ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทางชุด2ตัว ชุด2ตัวนะอดีต 4-5 พัน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน5 6 5 7 5 2 5 3 8 5 2 8 5 3 8 5 2 8 5 3ไปต่อกระผมใบนี้ครับ ขุนเดช เด่นแต้มเด่นแต้ม เด่นคู่2ตัวด้วยแต้ม0 1 2 5 6 9 1 4 6 0 1 9 2 0 2 9 3 5 0 6 9 0 6 5 1 7 9ขุนเดชนะ ขุนเดชเจ้าของแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ AK คนปีโกนหลักสิบ1 2 5 6 7 9 1 2 5 6 7 9หลักสิบแบ่งปัน6ตัวนะ หลักสิบแบ่งปัน6ตัว ไม่นี่ครับหลักหน่วย 0 3 6 7 8 9 0 3 6 7 8 9 นะ 0 3 6 7 8 9 เบ่งปาน6ตัวนะไปต่อครับผมหลักร้อยนะ 0 2 4 7 8 9 0 2 4 7 8 9 นะ เบ่งปัน6ตัวนะ 0 2 4 7 8 9 ถ้าผู้ชมคลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้พบกันใหม่ คลิปหน้าคลิปต่อไปคลิปนี้ขอบคุณและก็ขอสวัสดี ครับผม